ใต้สันติสุข
ผมเห็นใจจริงๆครับพ่อแม่พี่น้องทางที่อยู่ข้างใต้นี่จะออกไปทำมาหากินไปกรีดยางหรือไปทำอะไรก็ตามระแวดระวังทุกอย่าง
ในสายตาของคนข้างนอก ที่นั่นอาจจะดูน่ากลัว อันตราย และมีความรุนแรง แต่ในสายตาของคนข้างใน ที่นั่นยังคงเป็นบ้าน และทุกคนยังคงมีความหวังว่าสักวันทุกอย่างจะคลี่คลายและกลับสู่สภาวะปกติ
เอาแรงใจช่วยครับให้เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับทุกท่านที่เป็นปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ
เราคนไทยด้วยกันรักกันไว้เถอะครับ
ฝากลูกน้องที่อยู่ชายแดนด้วยตอนนี้ว่าขอให้ปลอดภัยทุกคนทุกคนกลับมาหาครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับ
ร่วมส่งแรงใจให้กับพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ติดตามการทำงานแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่ในรายการใต้สันติสุข เพราะบ้านคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับทุกคน
ต้นยางยืนทนง ว่าสวดทรงไม่ยอมให้คม ต้านทานแรงลม ไม่เคยพรานหวั่นเกรง
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกับรายการใต้สันติสุขอีกครั้งหนึ่งครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกออกอากาศในระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์และระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันยี่สิบหก กิโลเฮิรตซ์วันนี้ผมธนชัยสุวรรณากาศรับหน้าที่ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับในสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้เราได้เห็นภาพการระดมสรรพกำลังเพื่อแก้ไขสถานการณ์ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับทั้งการระดมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขการระดมอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆรวมถึงการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ดังเช่นที่จังหวัดสงขลาครับได้รับมอบเสื้อกาวกันน้ำอุปกรณ์ทางการแพทย์และเครื่องอุปโภคบริโภคจากบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนและสมาคมประมงสงขลาเพื่อดูแลผู้ป่วยในห้วงของการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งผู้ติดเชื้อในจังหวัดสงขลายังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากครับจึงจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อคัดกรองค้นหาผู้ป่วยและเพื่อใช้ป้องกันตัวของทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาผู้ป่วยครับ นายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนางสุรีพันธ์ณสงขลารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา และนายแพทย์อุทิศศักดิ์หริรัตนกุลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาได้ร่วมรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์เสื้อกาวชนิดกันน้ำแบบใช้แล้วทิ้งจำนวน สองพัน ตัวและหลอดน้ำยาสำหรับเก็บเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อส่งตรวจจำนวน สี่พัน หลอดและเครื่องอุปโภคบริโภครวมมูลค่ากว่า สองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทจากบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนและสมาคมประมงสงขลาที่บริเวณด้านหน้าหอประชุมจังหวัดสงขลาส่งต่อให้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลานำไปจัดการดูแลผู้ป่วยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนชาวสงขลาให้ก้าวข้ามผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน นอกจากนี้แล้วนะครับที่จังหวัดยะลาเองทางการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาและเบตงได้ร่วมกับผู้ประกอบกิจการยางและเครือข่ายสถาบันเกษตรกรมอบอุปกรณ์และของใช้ที่จำเป็นให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ครับโดยนายสุรชัยบุญวันโนผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยเขตภาคใต้ตอนล่างพร้อมด้วยนายสารติพันมณีผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลานายอุสมานสาลังผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยสาขาเบตงและคณะผู้บริหารการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาผู้ประกอบกิจการยางพาราและเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางก็ได้จัดอุปกรณ์และของใช้ที่จำเป็นมามอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ครับได้แก่เสื้อกันฝนจำนวน ห้าร้อย ชุดหมอนยางพาราจำนวน ห้าสิบ ใบรองเท้าบูทยางพาราจำนวน ห้าสิบ คู่หน้ากากอนามัยจำนวน สองร้อย ชิ้นถุงมือยางจำนวน หนึ่งหมื่น คู่น้ำดื่มจำนวน หนึ่งร้อย แพ็คยางบีบมือจำนวน สามสิบ อันและยางยืดออกกำลังกายจำนวน ยี่สิบ ชุดครับผ่านทางนายวรเชษฐ์พรหมโอภาสพานิชพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเพื่อนำไปใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเพื่อเป็นการสนับสนุนการดำเนินการของจังหวัดยะลา สำหรับหมอนยางพาราและรองเท้าบูทยางพารานั้นนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็ได้ส่งมอบต่อให้กับโรงพยาบาลศูนย์ยะลาโดยมีตัวแทนโรงพยาบาลศูนย์ยะลาเป็นผู้รับมอบเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ต่อไป นายสารติพันมณีผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาก็ได้กล่าวครับว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่เกิดการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วในระลอกล่าสุดและมีแนวโน้มรุนแรงมากยิ่งขึ้นทำให้เกษตรกรชาวสวนยางและประชาชนทั่วไปได้รับผลกระทบในวงกว้างต่อการใช้ชีวิตประจำวันจึงได้ฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางกับการยางแห่งประเทศไทยสามารถขอกู้ยืมเงินเพื่อนำไปประกอบอาชีพรักษาพยาบาลตนเองหรือจะปรับปรุงที่อยู่อาศัยซ่อมแซมยานพาหนะเครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบอาชีพสามารถขอยื่นกู้เงินได้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทในอัตราดอกเบี้ยร้อยละสองต่อปีผ่อนชำระในระยะเวลาไม่เกินสองปี เกษตรกรชาวสวนยางท่านใดสนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่การยางแห่งประเทศไทยสาขาใกล้บ้านครับ ด้านนายสุรชัยบุญวันโนผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยเขตภาคใต้ตอนล่างก็ได้กล่าวแสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดยะลาพร้อมทั้งให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานทุกคนให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังมีขวัญและกำลังใจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ปลอดภัยและในช่วงนี้การยางแห่งประเทศไทยก็มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยให้พนักงานและลูกจ้างปฏิบัติงานในที่พักหรือ work from home ร้อยละ เก้าสิบห้า จึงขอความร่วมมือเกษตรกรชาวสวนยางงดการติดต่อมายังสำนักงานหรือถ้าหากต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับก็ให้ติดต่อสื่อสารผ่านหมายเลขโทรศัพท์ของพนักงานที่รับผิดชอบในพื้นที่โดยตรงครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทีมงานชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเบตงครับ เราจะไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามใต้สันติสุขกันต่อครับ
ไปพิสูจน์มัสยิดที่สวยที่สุดในประเทศไทย ที่มัสยิดกลางปัตตานี แอบหนีไปสัมผัสสายหมอกที่ไอเยเวงแลนด์แดนยะลา แล้วพาหัวใจเดินเล่นริมหาดทรายขาว ที่อุทยานอ่าวมะนาวเขาตันหยงนราธิวาส ออกไปเปิดมุมมองใหม่ๆ สัมผัสกับมนต์เสน่ห์ดินแดนแห่งปลายด้ามขวาน แหล่งท่องเที่ยวที่ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขเล็กๆ ของคนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้ พร้อมรอต้อนรับคุณอยู่เสมอ
ใต้สันติสุข
กลับมาในรายการใต้สันติสุขครับพูดถึงเรื่องการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทางรัฐบาลก็ได้ยกให้เป็นวาระแห่งชาติให้ประชาชนทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อที่จะได้มีภูมิคุ้มกันหมู่และนำไปสู่การใช้ชีวิตตามปกติและฟื้นฟูเศรษฐกิจต่อไปครับซึ่งถ้าหากได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนทางภาครัฐก็พร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนซึ่งที่จังหวัดยะลาโรงพยาบาลรามันได้มุ่งมั่นใส่ใจดูแลประชาชนหลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า พร้อมติดตั้งระบบติดตามผลอาการข้างเคียงอย่างใกล้ชิดเราจะไปติดตามรายละเอียดจากรายงานครับ
ชีวิตดีดีชายแดนใต้ในวันนี้ครับ พาคุณผู้ฟังมาดูบรรยากาศการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลรามันในพื้นที่จังหวัดยะลากันครับ หนึ่งในสถานที่ฉีดวัคซีนที่มีการจัดระบบติดตามผลข้างเคียง และอาการไม่พึงประสงค์หลังจากการเข้ารับการฉีดวัคซีน นายแพทย์รอสลีปัตยบุตรผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามันจังหวัดยะลาได้เปิดเผยว่าทางโรงพยาบาลได้ให้ความสำคัญกับผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนโดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวและผู้ที่มีอาการผลข้างเคียงได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานติดตามอาการหลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างใกล้ชิดโดยให้ทางเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบของโรงพยาบาลสรุปข้อมูลผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนในแต่ละวันแยกเป็นกลุ่มและพื้นที่เพื่อส่งข้อมูลกลับให้ผู้รับผิดชอบติดตามอาการหลังจากฉีดวัคซีนวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่เจ็ดวันที่สิบสี่และวันที่สามสิบโดยกำหนดให้ผู้รับบริการทุกรายมีผู้ดูแลและติดตามนอกจากนี้ยังได้จัดทำแผนติดตามอาการหลังฉีดวัคซีนในรูปแบบ Google Form เพื่อดำเนินการติดตามและส่งข้อมูลกลับมาก่อนเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่กำหนดจากนั้นจะสรุปวันเพจรายงานผู้บริหารและ ไลน์ อี โอ ซี ก่อนเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันและสุดท้ายคืองานเวชทะเบียนจะจัดทำป๊อปอัพเพื่อสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจสำหรับผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนกลับไปบ้านแล้วจะได้มีความรู้สึกว่าปลอดภัยหากมีอาการข้างเคียงเกิดขึ้นทางโรงพยาบาลจะสามารถดูแลและจัดการกับผู้ป่วยได้ทันท่วงทีเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้ารับการบริการฉีดวัคซีนร่วมสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยกันสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยะลารายงาน
จากจังหวัดยะลาเรามาต่อกันที่จังหวัดปัตตานีครับในสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เช่นนี้หลายฝ่ายอาจจะมุ่งความสนใจไปที่การแก้ไขปัญหาสถานการณ์การระบาดครับจึงอาจจะมองข้ามความสำคัญของสิ่งแวดล้อมทางทะเลได้ที่จังหวัดปัตตานีจึงได้มีกิจกรรมรักษามหาสมุทรเพื่อชีวิตที่ยั่งยืนเนื่องในวันทะเลโลกวันที่ แปด มิถุนายนขึ้นทีมงานชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้มีรายงานครับ
ชีวิตดีดีที่ชายแดนใต้วันนี้ ปัตตานีจัดกิจกรรมรู้รักษามหาสมุทรเพื่อชีวิตที่ยั่งยืน สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องทะเลไทย ในวันที่ แปด มิถุนายนของทุกปีถือเป็นวันทะเลโลกหรือ World Ocean Day เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยความร่วมมือของกลุ่มประชาคมโลก The Earth Summit ที่เมืองริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิลโดยที่จังหวัดปัตตานีร่วมกับสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ เก้า และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมรู้รักษามหาสมุทรเพื่อชีวิตที่ยั่งยืน เนื่องในวันทะเลโลก เพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องทะเลไทย เน้นการปลุกจิตสำนึกให้กับประชาชน รักษาสิ่งแวดล้อมบริเวณชายฝั่งทะเลของจังหวัดปัตตานีให้ยั่งยืน โดยร่วมกันปล่อยปูม้า สามหมื่น ตัว กุ้งแชบ๊วย ห้าแสน ตัว ปล่อยเต่าตะหนุทะเล เก้า ตัว ลงสู่ท้องทะเล และเก็บกวาดขยะบริเวณชายหาดแหลมตาชี อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีกล่าวว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีพร้อมเชิญชวนพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในการรักษาและหวงแหนทรัพยากรทางทะเลในพื้นที่จากการพบเห็นบริเวณโดยรอบชายหาดมีเศษขยะเป็นจำนวนมากอยากให้เป็นเรื่องที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวต้องมีจิตสำนึกร่วมกันในการช่วยกันดูแลพื้นที่ในการแก้ไขปัญหาของทางจังหวัดจะได้มอบหมายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ชายทะเลและแหล่งชุมชนแหล่งท่องเที่ยวได้ร่วมกันสร้างจิตสำนึกให้แก่ประชาชนได้ตระหนักถึงปัญหาร่วมกันจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนให้ช่วยกันดูแลพื้นที่ของตนเองมีความตระหนักรู้และมีความรับผิดชอบในการทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกทางเพราะถือเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนต้องช่วยกันเพื่อตัวเราเองและสังคมของเราให้น่าอยู่อย่างยั่งยืน แหลมตาชีหรือแหลมโพตั้งอยู่ที่ตำบลตะโลกะโปต่อเนื่องไปจนถึงตำบลแหลมโพอำเภอยะหริ่งเกิดจากการก่อตัวของสันทรายที่ยื่นออกไปในทะเลในลักษณะจะงอยทำให้เกิดอ่าวปัตตานีด้านในของแหลมปัจจุบันแหลมโพมีความยาวประมาณสิบหกกิโลเมตรโดยปกติแล้วปลายแหลมงอกเพิ่มขึ้นทุกปีปีละประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ เมตรและชายฝั่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมออันเนื่องมาจากคลื่นลมและกระแสน้ำชายฝั่งด้านนอกเป็นหาดทรายตลอดแนวจนถึงปลายแหลมมีภูมิทัศน์สวยงามส่วนด้านในติดกับอ่าวเป็นที่ตั้งของชุมชนหลายแห่งเช่นบ้านดาโต๊ะบ้านตะโละสมิแลบ้านบูดีประชากรประกอบอาชีพประมงเป็นหลักและยังมีอาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเช่นปลาดุกปลากระพงหอยแครงหอยแมลงภู่เป็นอาชีพเสริมถือได้ว่าแหลมตาชีแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดปัตตานีได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งในและนอกพื้นที่เดินทางไปถ่ายภาพพระอาทิตย์ขึ้นและตกณจุดเดียวกัน ดวงเนตรจิวะรังสีมาทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานีรายงาน
และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีมงานชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยะลาและสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานี รายการใต้สันติสุขหมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube PRDradio Phitsanulok พร้อมกับกดติดตามและแจ้งเตือนรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟังสวัสดีครับ
ใต้สันติสุข ยะลา ใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดน ปัตตานี ถิ่นธรรมชาติงามตา นราธิวาส ป่าโจ้ตรึงใจ
สามจังหวัดชายแดนใต้ ดินแดนแห่งความหลากหลายทางวัฒนธรรม ผสมผสานกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ลงตัว ที่รอให้ทุกคนไปสัมผัสความงดงามณดินแดนปลายด้ามขวานแห่งนี้ ชีวิตดีดีที่ชายแดนใต้
สมบูรณ์กว่าใคร